สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอย VIP เนาะพี่น้องเนาะของวันที่ ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ ก็เมื่อวานนี้ฮานอย VIP ของเฮาก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะเด่นวิ่งรูดตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเข้าเลยเนาะค่ะเนาะก็ดีใจนำกับสมาชิก VIP ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้ก็อย่าลืมแบ่งเงินไปต่อโชคต่อลาภนำเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็สิได้มีดวงที่สมพงษ์ต่อกันเนาะค่ะเนาะก็สูตรของเฮาก็เริ่มเดินดีแล้วเนาะค่ะ เข้าลงตัวดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าต่อเนื่องกัน หลายมื้อแล้วเนาะค่ะ มันบ่เข้าฮานอยหนึ่งมันก็ต้องเข้าฮานอยหนึ่งอะเนาะพี่น้อง <coughs> ตื่นเช้าเสียงก็สิบ่ค่อยมีจั่งซี้ <laughs> ก็มาเบิ่งฮานอย VIP มื้อวานออกหยังเนาะพี่น้องเนาะ จิบกาแฟแป๊บ เมื่อวาน VIP ออกสองสามแปดเนาะค่ะ แล้วก็สี่หกเนาะพี่น้อง เฮาก็เด่นวิ่งรูดหกเนาะค่ะเนาะก็มาเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าเนาะค่ะเนาะนี่มาหกเนาะค่ะ แล้วก็สองตัวเน้นเฮา อ่าหกสี่เนาะพี่น้องก็มาเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่หกสี่สี่หกตัวกลับกันก็เข้าเนาะค่ะเนาะนี่ก็ดีใจนำกับสมาชิกทุกท่านเนาะค่ะ เอากามาเบิ่งอ่าแนวทาง VIP ของวันที่ ห้ากันต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้มีสมาชิกเพิ่นขอมาเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ลงให้แต่ว่าเฮาลงในอ่าเพจชุมชนเอาเนาะค่ะเนาะเข้าไปเบิ่งในเพจชุมชนเอาเนาะพี่น้อง แล้วก็เมื่อวานนี้ได้ไลฟ์สดทาง YouTube เนาะพี่น้อง ก็ได้ลงให้อยู่เนาะค่ะเนาะแคปทันบ่ ใน VIP เนาะค่ะ เฮาได้ลงในอันไลฟ์สดทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ลงคลิปให้เนาะค่ะเพิ่นก็ขอมาเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็ อ่าเบิ่งบ่ทันหรือว่าจั่งใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ เสียงดังฟังดีบ่พี่น้องก็บอกนำแหน่เด้อเป็นนำไมค์หรือว่านำอิหยังก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะก็โทรศัพท์เราก็ เปิดสุดเสียงแล้วเนาะค่ะแต่ว่า มันก็ เขาก็บอกว่าเสียงก็ยังเบาอยู่เนาะค่ะเนาะ อันผู้ลงแนวทางนี่ก็เว้าจนเจ็บคอแล้วเด้พี่น้องก็ยังเบาอีกอยู่บ่ ตะโกนแรงหลายก็บ่ดี <laughs> เด่นเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดเลยเนาะพี่น้อง เอาบ่หรือจะเอาอ่าสูตรนำเนาะค่ะเนาะเอาสูตรก็ได้เนาะค่ะเนาะสูตรเฮาก็จะมีอ่า ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ห้าหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งสองสาม อ่า เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดมันนี่มี วันนี้มี สองกับห้าเนาะค่ะ สองกับห้า หลักร้อยมี หนึ่งกับสาม อืมมาเมืองเด้อมันสิมาบ่มื้อนี้ หนึ่งกับสามเนาะค่ะหลักร้อยเฮา มันสิมาสามตัวบ่ ว่ามันออกสองสามแปดเนาะ ตัวเจาะเฮามีสองกับห้าเฮาก็สิจับอ่า สองห้าสองหก นะคะเนาะสองเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม ห้าก็จะมีอ่า ห้าหก ห้าสามอันนี้ หลายตัวเกินเนาะค่ะเนาะก็จะมีอ่า สองเจ็ดสองแปด ห้าสี่ ห้าหก ก็สิกันอ่า สี่สองเนาะพี่น้อง สี่สองแล้วก็ สี่สามเนาะค่ะ ห้าสองห้าสามไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็สิได้ส่ำนี้เนาะ อ่าสำหรับอ่าตัวเจาะเฮาเนาะค่ะบ่เอาหลายตัวดอก วี ไอ พี มันชอบมาเน้นๆเนาะค่ะเนาะมันบ่มักหลายตัวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเฮาน่ะมันต้องเอาหลายตัวเนาะพี่น้องเนาะกันหลุดเพราะว่า มันออกบ่ปกติเนาะค่ะ มันออกบ่ปกติคือชื่อมันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า วี ไอ พี นี่เฮาออกตามสูตรเป๊ะๆเลยเนาะค่ะ วี ไอ พี ของเฮา ออกตามสูตรเป๊ะๆเลยเนาะค่ะเฮาบ่ต้องอ่า ไปเอาหยังหลายตัวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิมาจับสามตัวเด้อบาดทีนี้ สามตัวเฮาก็จะมีอ่า หนึ่งสองห้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนึ่งห้าสาม หนึ่ง หนึ่งสี่สามเหรอ หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สองเนาะค่ะเนาะ อ่า แล้วก็ สาม สามสองหนึ่ง สาม สองหนึ่ง สามสองห้า สามสองห้า สามห้าสาม สามสองหนึ่งไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เออ อันนี้ก็คือสามตัวของเฮาเนาะค่ะ ก็วิ่นอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิมาอยู่เนาะค่ะเนาะ แปด กันเจ็ดหกนำเนาะค่ะเนาะ เจ็ดหก หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบหางเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะ ให้รูด รูดหยังดี รูดสองเนาะค่ะ รูดสอง รูดสองก็จะมี อ่า สองห้า สองหนึ่ง เนาะค่ะเนาะ เด่นเนาะค่ะ หาเฮาเด่นก็จะมีห้าหก ห้าสามเนาะพี่น้อง เนาะค่ะ สี่หางเนาะค่ะเนาะ ก็เมืองนี่แหละ เมืองตามสามตัวที่เฮาจับเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้สักประมาณนี้เด้อค่ะ สำหรับ อ่า ฮานอย VIP เนาะค่ะเนาะ มันออก อ่า สิบเก้านาฬิกาบ่ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเนาะพี่น้อง มันสิออกสลับกันเด้อพี่น้อง ก็ระวังกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันชอบออกสลับกันเนาะค่ะเนาะ อ่า VIP ไปออกปกติ ปกติมาออก VIP หรือว่าปกติไปออกพิเศษ พิเศษมาออกปกติ อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เทียบเบิ่งจับเบิ่งดีๆเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สมาชิกใหม่ก็ยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ถูกแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินไปต่อโชคต่อลาภเนาะค่ะเนาะ ทำบุญก็อย่าลืมนึกถึงคนวางเลขนำเนาะค่ะเนาะ เราก็สิได้มีดวงที่สมพงษ์ต่อกัน แล้วเราก็สิถูกเลขนำกันอีกเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลงว่า VIP เราสิเข้าอีกบ่เนาะค่ะเนาะ ก็พ้อกันใหม่มื้ออื่น ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆทุกคนจ้า สวัสดีจ้า